แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจกโฉนดเพื่อการเกษตร วันนี้ดีเดย์ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แจกโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับประชาชนจำนวน สองหมื่นห้าพัน ราย เริ่ม Kick off วันนี้ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นประธานแจกโฉนดให้กับเกษตรกร ในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัด สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.ภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร Kick off กำหนดการเปลี่ยนโฉนดที่ดินสปก.สี่ ศูนย์ หนึ่ง เพื่อเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะคะ ไทม์ไลน์คร่าวๆของวันนี้ ไทม์ไลน์พิธีการแจกโฉนดในวันนี้นะคะ เริ่มเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายชัยยาพรหมมา เดินทางถึงบริเวณพิธีและพักผ่อนห้องรับรองพิเศษนะคะ จากนั้นก็จะมีการเยี่ยมชมนิทรรศการ พบปะพี่น้องเกษตรกรผู้ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดนะคะหลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิการับชม วี ที อาร์ ผลการดำเนินงานของสปก.ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึง สิบนาฬิการัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากล่าวเปิดงาน กิจกรรม Kick off พิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิการ้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรและไม้มีค่าให้ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจำนวน สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการพบปะพี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมงานเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าในวันนี้ สิบห้า มกราคม มอบโฉนดเพื่อการเกษตร ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพนอกภาคการเกษตรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับส่วนภูมิภาคกำหนดจัดงาน ณ ศูนย์บริการเกษตรพิบูลราชในแต่ละจังหวัด โดยแจกโฉนดที่ดินพร้อมกันทั่วประเทศจำนวน สองหมื่นห้าพัน รายพร้อมกันทั่วไทยวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจกโฉนดเพื่อการเกษตรวันนี้ ดีเดย์ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ